ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ศูนย์ประสานงานเครือข่ายอุดมศึกษา สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก จัดค่ายสมาธิและธรรมชาติรุ่นที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ World Peace Valley เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ให้กับนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศ สิบเอ็ด สถาบัน ซึ่งในค่ายนี้น้องๆ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน อาทิ การสวดมนต์ทำวัดเช้า เย็น ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ตักบาตรยามเช้า และฟังธรรมจากพระอาจารย์ รวมไปถึงการทำกิจกรรมจุดเทียนรวมใจ และกิจกรรม Next Step ตะกอนใจ ซึ่งการเข้าค่ายในครั้งนี้ทำให้น้องๆ ได้พักกายพักใจ ด้วยการนั่งสมาธิท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่เขาใหญ่ และได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตกับเพื่อนในค่าย ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำร่วมกัน ได้ศาสตร์และศิลป์ สมาธิ ที่จะไปใช้ในการเรียน รวมไปถึงธรรมะที่สามารถนำไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองต่อไป